ถ้าย้อนกลับไปในยุคแรกตั้งแต่จุดกำเนิดของมหาวิทยาลัยนเรศวรอย่างที่รู้กันดีว่าได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2537 กำเนิดแห่งฉายามหาวิทยาลัยแห่งดอกสลาสีเทาแสด แดด และยุง คำติดตลกที่นิสิตมหาวิทยาลัยนี้ พูดติดปากกันมาตั้งแต่เริ่ม คณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราคือคณะแรกที่เปิดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยนเรศวร โดยการเริ่มต้นจาก2หลักสูตรคือบัณฑิตสาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการและหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมโยธาและหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ ใช่แล้วล่ะครับ ถ้าคุณอยู่ใน2สาขานี้คุณอยู่ในตำนานของจุดเริ่มต้น และห้องเชียร์ก็เกิดขึ้นครั้งแรกในยุคนั้นเช่นกันและสืบต่อกันมาจนยุคนี้ในรูปแบบที่ต่างออกไปตามยุคสมัย เพลงต่างๆของคณะในห้องเชียร์ที่คุณได้ฝึกร้อง ก็กำเนิดจากรุ่นพี่ ที่ดัดแปลงเพลงในยุคนั้น หลายๆเพลงที่เราร้องกันจากรุ่นสู่รุ่นก็ได้ทำนองมาจากศิลปินฮิตในยุคนั้นเช่นกัน คณะวิศวกรรมศาสตร์ยังคงดำเนินการเรียนการสอนและกิจกรรมต่อเนื่องไปอีก 10 ปี และหลังจากก่อตั้งมาก็ได้เวลาอันประจวบเหมาะในปีพุทธศักราช 2547 ได้มีการรวมตัวของศิษย์เก่า จัดตั้งชมรมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรขึ้นเป็นครั้งแรก ถัดจากนั้นมาอีก1ปีก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ได้อัญเชิญพระวิษณุกรรมมาประดิษฐานยังคณะวิศวกรรมศาสตร์ รุ่นพี่เก่าๆหลายคนอยู่ในเหตุการณ์นั้น นั่นถือเป็นความมงคลและสร้างขวัญกำลังใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับพวกเราชาววิศวะมน.ได้เป็นอย่างดี ในช่วงเวลานั้นสมาคมศิษย์เก่า ถูกเริ่มทยอยก่อการขึ้นจากความคิดถึงและความผูกพัน กับคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่ตัวเองจบมา โดยรุ่นพี่ และเริ่มต้นด้วยการจัดงานคืนสู่เหย้าครั้งที่1ในพุทธศักราช 2548 จากงานคืนสู่เหย้านั้นก็ได้มีการระดมทุนเพื่อจัดสร้างองค์พระวิษณุกรรม ในปีเดียวกันนั่นเอง และครั้งเมื่อครบวาระ รอบ 18 ปีก็ได้มีการจัดงานคืนสู่เหย้าครั้งที่2เหล่าศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์เริ่มรวมตัวกันอย่างเหนียวแน่นมากขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนส่งต่อให้ดำเนินการจัดตั้งเป็นสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรต่อไป และถ้านับจากเวลารวมรุ่น จากรุ่นที่ 1 จบการศึกษาก็เป็นเวลาประมาณ 18 ปี แต่ถ้านับจากการคืนสู่เหย้าครั้งที่ 1 ก็ใช้เวลาเพียง 12 ปี ในการจัดตั้งสมาคมศิษย์เก่าขึ้นอย่างเป็นทางการ และแล้วก็ได้มีการจัดตั้งเป็นสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรอย่างเป็นทางการขึ้น และเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการจดทะเบียนสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างศิษย์เก่า นิสิตปัจจุบัน และคณะวิศวกรรมศาสตร์ 2. เพื่อแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์และประสบการณ์ระหว่างศิษย์เก่า นิสิตปัจจุบัน และบุคลากรของคณะวิศวกรรมศาสตร์ 3. เพื่อส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างศิษย์เก่า นิสิตปัจจุบัน และคณะวิศวกรรมศาสตร์ ในการดำเนินกิจการอันเป็นประโยชน์ต่อสังคม 4. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ให้เจริญก้าวหน้า 5. เป็นศูนย์กลางข่าวสารความเคลื่อนไหวของบรรดาศิษย์เก่าและกิจกรรมภายใน 6. เพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาการ และให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ของสมาชิก 7. จะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง 8. เพื่อดำเนินการหรือร่วมมือกับองค์กรการกุศล เพื่อการกุศล และองค์กรสาธารณประโยชน์ เพื่อสาธารณประโยชน์ 9. ไม่จัดตั้งโต๊ะบิลเลียด เสียใจด้วยนะครับสำหรับนักสนุกเกอร์ ถัดจากนั้นในวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 สมาคมศิษย์เก่าและคณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็ได้จัดโครงการคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าขึ้น เพื่อให้ศิษย์เก่าได้เข้ามาพบปะกับรุ่นน้องปี 1 ถึงปี 4 ณ คณะวิศวกรรมศาสตร์ เพื่อจัดกิจกรรมพี่พบน้องสาขา ในรูปแบบการพบปะเล็กๆ และเป็นกันเอง โดยได้บรรยายให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน อีกทั้งในช่วงเวลาหลังจากนั้น ก็ยังมีศิษย์เก่าอีกหลายท่าน ที่เข้ามาหมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน พบปะพูดคุย ให้ความรู้รุ่นน้องอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ในด้านวิชาการ ทักษะวิชาชีพและความรู้ต่างๆ ทั้งจากในนามสมาคม และในนามคณะ ในวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560 สมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เริ่มกลับมาร่วมงานไหว้ครู และงานครอบครูพระวิษณุกรรมเป็นครั้งแรก และถัดจากนั้นเรื่อยมาก็ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบทอดมาจนวันนี้ และเพื่อขับเคลื่อนสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ให้รุกหน้ามากขึ้นเพื่อคณะวิศวกรรมศาสตร์ ทางสมาคมศิษย์เก่าก็ได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี ณ พุทธศักราช 2561 ขึ้นในวันที่ 5 พฤษภาคม ณ ห้องประชุมอาคารวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ และเข้าร่วมงานคืนสู่เหย้าครั้งที่ 2 อย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือว่าเป็นงานเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ในวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2561 ซึ่งมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ ผลักดันให้เกิดการมีส่วนร่วมทั้งจากศิษย์เก่าที่จบไป ได้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนกับศิษย์ใหม่ และนิสิตในปัจจุบัน ให้เข้ามาร่วมสังสรรค์ สานสัมพันธ์ พี่สู่น้อง พบปะพูดคุยกับคณะอาจารย์ มีการออกแบบเสื้อที่ระลึกและกิจกรรมมากมาย เพื่อสร้างจิตสำนึกแห่งความรักและความภูมิใจในการคืนสู่เหย้า สู่บ้านหลังเก่า และย้อนกลับไปหวนนึกถึงมิตรภาพและความทรงจำจากคณะและสถาบันที่ตนจบมา สมาคมศิษย์เก่า คณะวิศวกรรมศาสตร์ ยังคงได้ขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ในการเข้าร่วมพิธีครอบครูและพระวิษณุกรรม และไหว้ครูคณะวิศวกรรมศาสตร์ ในวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561 ได้ร่วมผลักดันประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการบริหาร และงานสมาคมศิษย์เก่า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ณ ตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์ ในวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 จนก้าวสู่ปี 2562 ในวันที่ 30 มีนาคม ณ งานกิจการนิสิตและศิษย์เก่าสัมพันธ์คณะวิศวกรรมศาสตร์ ทางสมาคมศิษย์เก่าได้เข้าร่วมประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ 1 ในพุทธศักราช 2562 ณ ห้องอาคารวิศวกรรมโยธา โดยทางสมาคมจะเข้าร่วมโครงการกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร เพื่อส่งเสริมสนับสนุนความสัมพันธ์อันดีระหว่างศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่า ดังนี้ 1. โครงการปฐมนิเทศนิสิตชั้นปีที่ 1 2. โครงการมัชฌิมนิเทศ 3. โครงการคืนสู่เหย้าศิษย์เก่า 4. โครงการปัจฉิมนิเทศนิสิตชั้นปีที่ 4 นับตั้งแต่นั้นสมาคมศิษย์เก่า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ก็ได้เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในงานต่างๆของคณะวิศวกรรมศาสตร์อย่างเป็นทางการมากขึ้น ตามจุดประสงค์แต่เดิมที่วางไว้ และยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งถึงแม้ว่าจะเต็มไปด้วยสถานการณ์วิกฤตของโรคระบาด แต่ทางสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็ยังไม่ได้หยุดที่จะทุ่มเททำเพื่อคณะวิศวกรรมศาสตร์ โดยยังคงยึดมั่นในการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี การแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ ส่งเสริมให้เกิดการร่วมมือระหว่างศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของคณะวิศวกรรมศาสตร์ให้เจริญก้าวหน้า เป็นศูนย์การข่าวสารความเคลื่อนไหวของบรรดาศิษย์เก่าและกิจกรรมภายใน ร่วมมือกับองค์กรการกุศลเพื่อการกุศล และองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อสาธารณประโยชน์ และทำการผลักดันให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาการ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสัมมนาออนไลน์ เพื่อความปลอดภัยจากโรคระบาดที่มีการปรับรูปแบบให้เข้ากับยุคสมัย แต่ยังคงได้ความรู้และประสบการณ์ และมุมมองดีๆจากรุ่นพี่เช่นเดิม การสอนวิศวกรโดยอดีตนายกสมาคมศิษย์เก่าเมื่อปี 2564 การแชร์ประสบการณ์ศิษย์เก่า จากวิชานอกห้องเรียนไปสู่ประสบการณ์ในชีวิตในการทำงาน การเสวนาเปิดมุมคิดปิดจุดอ่อนในวิชาชีพจากศิษย์เก่าเล่าเรื่อง การเปิดประเด็นความทัดเทียมของมุมมอง ในการทำงานของวิศวกรผู้หญิงที่สามารถเติบโตในสายงานได้ไม่แพ้ผู้ชายในตลาดงาน การสร้างแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จในแบบต่างๆ การเข้าร่วมผลักดันงานคืนสู่เหย้าอย่างปลอดภัยในช่วงโควิด หรือการนำศิษย์เก่ามาแชร์ประสบการณ์การทำสตาร์ทอัพ ผลักดันให้เปิดมุมคิดทางเลือกในการเป็นผู้ประกอบการ ผลักดันการสอน และโปรเจกต์สตาร์ทอัพ โดยบริษัทสตาร์ทอัพจากรุ่นพี่ศิษย์เก่า และยังคงให้ความร่วมมือ จากรุ่นพี่ศิษย์เก่า ที่มีจิตอาสา ทั้งในนามสมาคม และในนามส่วนตัว จนถึงกิจกรรมล่าสุดการแชร์ประสบการณ์สอบ ใบประกอบวิชาชีพหลังจากเรียนจบ มุมมองความคิดในการศึกษาต่อและการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดงาน และทางสมาคมก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่านิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่ได้ดูคลิปนี้ จะเป็นแรงพลังรุ่นใหม่เพื่อส่งต่อคุณค่าจากรุ่นพี่สมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่ได้ดำเนินการไว้ ต่อยอดต่อขยายส่งต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น รวมเข้ามาเป็นสมาชิกสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์เพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งในการรับข้อมูลข่าวสารแลกเปลี่ยนมุมมองสานสัมพันธ์อันดี และเพื่อสร้างแรงพลังในการส่งเสริมกิจกรรมของคณะวิศวกรรมศาสตร์ให้เจริญก้าวหน้าเพื่อสาธารณประโยชน์ต่อไป เพราะเราเชื่อว่าคุณค่าที่ศิษย์เก่าร่วมกันสร้าง ย่อมเสริมพลังให้กับคณะวิศวกรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยของเราให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองก้าวไกล ทันยุคสมัยและยังสร้างความภูมิใจให้กับตัวของท่านสืบไปหลังจากนี้ คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกสมาคมศิษย์เก่าได้แล้วตอนนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถสมัครได้หลากหลายช่องทางเช่น inbox เข้าไปในแฟนเพจ Facebook สมาคมศิษย์เก่า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร หรือแอดเข้าไปที่ LINE แอดของคณะสมาคมศิษย์เก่า หรือลงทะเบียนเป็นสมาชิกรายปีแบบชำระเงิน เพื่อสนับสนุนสมาคมศิษย์เก่า ที่เว็บไซต์สมาคมศิษย์เก่า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เพราะทางสมาคมเชื่อว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์จะก้าวไกลก็ต้องเกิดจากการร่วมมือร่วมใจของศิษย์เก่าทั้งผองให้เป็นหนึ่งเดียว มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราสิครับ สมาคมศิษย์เก่า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร